สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ ตรงหน้าหมอม้าเล็กนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นเครื่องปั๊มนมนะคะ นี่เดี๋ยวเอาตัวเครื่องให้ดูก่อน สีชมพูน่ารักแบบนี้ก็ต้องเป็นยี่ห้อ Brusta นะคะ รุ่น Miracle Go นะคะ ซึ่งแบบเป็นรุ่นที่แบบเล็กมาก เบามาก น้ำหนักแค่ สองร้อย กรัมเท่านั้นเองนะคะ คือเบากว่าโทรศัพท์อะเอาจริงๆ แล้วก็เอ่อเป็นแบบตัวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วสามารถพกพาไปไหนก็ได้ ไม่ว่าเราจะแบบไปทำงานที่ออฟฟิศหรือว่าบางคนแบบปั๊มนมที่บ้านอย่างเงี้ยมันก็เอ่อเป็นเครื่องเล็กพกพาได้ใช่ไหมเราสามารถที่จะปั๊มนมไปทำงานบ้านไป แล้วก็หรือว่าถ้าเกิดลูกหลับอย่างเงี้ยเราก็สามารถปั๊มนมได้เพราะว่าเสียงเครื่องปั๊มอ่ะมันเบามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันของมันกันว่าเอ่อมีฟังก์ชันเด็ดอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาดูตัวเครื่องกันก่อนนะคะ นี่ตัวเครื่องดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ซึ่งโหมดปั๊มนมเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกันนะคะะวิธีการเปิดจะเปิดตรงนี้ กดค้างไว้ สาม วินาที เครื่องก็จะเปิด นี่คือเปิดแล้วนะ ได้ยินเสียงปะ
อืม
เอาเอาไปฟังใช่
ไม่มีไม่ได้ยินอะไรเลย
คือถ้าเกิดอยู่ตรงนี้จะไม่ได้ยิน แต่ถ้าเกิดอยู่ในห้องนอนที่เงียบๆอย่างเงี้ยก็อาจจะได้ยินแบบจึกจึกจึกประมาณเนี้ยนิดนึง เออ อันเนี้ยเป็นโหมด ถ้าเกิดเปิดมาปุ๊บครั้งแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นโหมดกระตุ้นน้ำนมนะคะเป็นรูปนี้
อ่าดู
รูป อ่า รูปหยดหยดนมเนี่ยหนึ่งหยด
อ่า
อ่า ถ้าเกิดต้องการที่จะเปลี่ยนโหมดก็กดตรงนี้ ถ้าเป็นสองหยดก็จะเป็นโหมด เอ่อ ปั๊มนมค่ะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเรากดอีกทีนึงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มรีดน้ำนมค้างเต้านึงก็จะเป็นโหมดสลายก้อนนั่นเอง
อีกโหมดนะคะ
อันดีวิเออก็คือจะเป็นอีกแบบ อีก feeling หนึ่งเลยอะคือเราก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่รู้แต่ว่าเวลาที่ใช้อะมันมีความแตกต่างกัน คือถ้าเกิดสมมติว่าเวลาใครให้นมเนาะจะรู้สึกเลยว่าถ้าเกิดนมเป็นก้อนเนี้ย เออ มันจะมีความจี๊ดที่ไม่เหมือนกัน คือ อ่ะเอาจริงๆการการรีดนมที่เป็นก้อนดีที่สุดก็คือต้องให้ลูกดูดใช่ไหมเออ แต่ว่าอันเนี้ยเท่าที่ลองใช้อ่ะ ก็คือเสมือนลูกดูดเลยใช้ได้เลย เพราะว่ามันรู้สึกว่าการดูดของเขาอ่ะเป็นระบบดูดที่รู้สึกว่านุ่มแต่ลึก อ่ะงงใช่ไหม
อืม อืม
<laughs> คือคนที่ไม่เคยปั๊มนมอาจจะแบบไม่เข้าใจแต่อันเนี้ยก็คือคือมันไม่ทำนุ่มก็คือมันมันไม่เจ็บอ่ะไม่เจ็บหัวนม เออ นั่นแหละ แล้วก็แต่ละปุ่มเนี่ยเราก็จะสามารถแต่ละโหมดนะเราก็จะสามารถปรับได้ว่าต้องการความแรงเท่าไหร่ แรงมากแรงน้อยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวกลับมาที่โหมดเดิมก่อน สมมติอันนี้เป็นโหมดกระตุ้นน้ำนมนะคะ ถ้าเกิดสมมติเราเปิดจึ๊บเนี่ย อันนี้ก็จะรู้สึกว่ามันก็จะแรงขึ้น เนาะ เนี่ยลดเนี่ยปุ่มเพิ่มลดความแรงจะอยู่ที่ตรงนี้ คือใช้ง่ายมาก ส่วนอันนี้เหมือนว่าจะเป็นปุ่มที่เพิ่มความถี่ เพิ่มรอบนั่นเอง เออ ถ้าเกิดอยากให้มันแบบดูดถี่มากขึ้นอย่างเงี้ย ก็ให้กดที่ปุ่มนี้ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของกรวยกันบ้างนะคะ นี่ก็คือเป็นกรวย hands-free นั่นเอง ซึ่งกรวย hands-free เนี่ยมันก็ดีสำหรับคุณแม่ทำงานเนาะ หรือจริงๆจะแม่ที่แบบเลี้ยง full time แล้วยังปั๊มนมเนี่ยก็สามารถก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเวลาที่มันจุ๊บอยู่กับเต้าเราเนี่ย เราก็แบบไม่ต้องไปจับมันไง ไม่ต้องเสียเวลา
มือมือเป็นอิสระใช่ไหม
ใช่มือเป็นอิสระ แล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นแม่ทำงานเนี่ย คือเราก็สามารถที่จะแบบปั๊มนมแล้วเราก็ทำงานทำงานอย่างอื่นต่อไปได้เลย หรือว่าบางคนเนี่ยทำงานบ้านก็ได้นะ เออ อันนี้ ที่ผ่านมาก็ทำอยู่ใช่ไหมอ่า เดี๋ยวมาดูองค์ประกอบกัน เดี๋ยวประกอบให้ดู เพราะว่าเท่าที่ดูในรีวิวอ่ะ ไม่ค่อยมีใครประกอบให้ดูเลยเนาะ
อ่า
เออ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวฝากรวยละกัน เราก็เรียกไม่ค่อยจะถูก รู้แต่ว่าเออประกอบเป็น อ่ะ ประกอบอย่างนี้ อันนี้ก่อน ตรงนี้นะคะ ก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นลายปากเป็ดใช่ปะ ใส่เข้ามา แล้วก็ตรงนี้ คือประกอบไม่ยาก ประกอบง่ายๆ แล้วก็เอาด้านที่เป็นรูอะค่ะ ขึ้นมาไว้ข้างบน ประกอบเสร็จแล้วก็เอารูตรงเนี้ย มันจะมีรูที่อยู่ข้างบนอยู่ใช่ไหมคะ ให้มันอยู่ ให้มันมันตรงกับรูตรงนี้ รูของ เอ่อ ถ้วยรองน้ำนมอะค่ะ แล้วก็ล็อกลงไปให้มัน โอเค
อืม
แล้วก็สำหรับสายในการปั๊มนม อันนี้ก็ยังมีสายอยู่นะ สายในการปั๊มนมเนี่ยเขาจะให้มาสองแบบด้วยกัน ก็คือเป็นสายสำหรับปั๊มสองเต้า หรือว่าเป็นสายสำหรับปั๊มเต้าเดียว อ่า วิธีการประกอบก็ง่ายมาก เนี่ย แล้วก็ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เปิดเครื่อง อย่างเงี้ย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยใช่ไหม
อืมเดี๋ยวไปฟังใกล้ๆเลยอ่ะ
เออต้องฟังกับตรงนี้
แล้วยินมาตึกตึกเบาๆมาก
นี่ อย่างเงี้ยคือเราก็อ่ะเอาติดตั้งเครื่องใช่ไหมคะ เออ เอาลืม จริงๆแล้ว อันนี้เขามีสายมาให้ด้วยสายคล้องคอ คือเราที่สามารถที่จะคล้องคอแล้วก็ ทำอะไรไปด้วยก็ได้ ใส่ให้ดูเลยดีกว่า เอาไหม เดี๋ยวใส่ให้ดู เดี๋ยวรอแป๊บนึง
อ่าอ่า
เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะว่าใส่แล้วเป็นยังไง โอเค นี่ก็ใส่ให้ดูแล้วนะคะ ก็คือใส่แล้วก็จะประมาณนี้ พอดีอันนี้มันเป็นชุด ชุดให้นมอยู่แล้วเนาะ เออ มันก็จะมีสายลงมาประมาณนี้ ซึ่งสายก็ไม่ได้ยาวมาก มันก็จะขดประมาณเนี้ย เราก็สามารถทำงานอะไรต่อไปได้นะคะ เนี่ยก็ยังเปิดเครื่องเปิดเครื่องอยู่จริงๆ แล้วก็เสียงก็แบบเสียงไม่เข้าเครื่องเลยอ่ะเออ
ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลย เออ นั่นแหละ แล้วก็นอกจากอุปกรณ์ อันนี้ที่เป็นพวกกรวยนะคะ ก็ยังมีอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยนะคะ มีอะไรบ้าง อันนี้มีมีขวดเก็บน้ำนม นี่นั่นเอง อันนี้เปิดใหม่เลยนะคะ นี่หนึ่งขวดมีขนาดเจ็ดออนนะคะ สองอันก็คืออันนี้ก็แอบดีนะ เพราะว่าเป็นขวดแบบก้นก้นใหญ่อะมันจะไม่คว่ำง่ายๆ แบบคุณแม่ก็รู้เนาะ ถ้าเกิดสมมติว่าแบบบางอันขวดเล็กๆ
นอนน้อย
เออแล้วก็นอนน้อยไง แบบเวลาที่แบบปั๊มนมแล้วถ้าเกิดเทนมนมหกสักหยดหนึ่งนี่จะรู้สึกแบบเสียดายมาก
ทั้งหยดไม่เท่าไหร่
ใช่ไหม
ชนชนขวดคว่ำนี่จะแบบน้ำตาซึม
น้ำตาซึมเพราะว่าต้องเช็ด เพราะมันมันมาก
ใช่
แล้วก็มีอีก เดี๋ยวจะรีวิวอย่างอื่นด้วย อันนี้ก็คือเป็น ผ้าคลุมให้นม
อ่า
นั่นเอง เมื่อกี้แอบแกะมาดูแล้ว น่ารักมาก คือมันจะเป็นแบบเหมือนใส่ได้สองด้านเนาะสองสี จะเป็นสี เอ่อออกชมพูม่วงๆ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสีแบบเหลืองๆนะคะ
อ่าก็คือสีเหมือนเหมือนตัวกล่องเขาเลยอ่ะ
เออ อ่าใช่สิ
เออสวยดี
เป็นคอนเซปต์นะคะ อ่าใส่ให้ดูเลย เมื่อกี้ลองแล้ว เรารู้สึกว่าเออผ้าก็แอบดี คือขนาดอะโอเคเลย แล้วก็เออไม่ร้อนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าใครให้เต้าเนี่ยใช้อันเนี้ยก็คือโอเค น้องก็จะไม่ร้อนด้วย แล้วก็จะมีอันเนี้ยเป็นโครงพลาสติกก็คือเอาไว้แบบอ่ะ
เอาไว้หายใจ
ไว้ <laughs> ไว้แบบมันจะเป็นมันจะกันไว้อย่างเงี้ย แล้วมันจะแบบเออเป็นรูหายใจอ่ะเออ
เอาไว้มองหน้าแม่ใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้น แล้วก็มีอันนี้ นี่ อุ๊ยอุ๊ยของหล่น กระเป๋าปั๊มนมนั่นเองนะคะ กระเป๋าไว้เก็บพวกอุปกรณ์ปั๊มนมเก็บกรวยเนี่ยเวลาที่เราไปทำงานข้างนอกใช่ไหมคะ ก็จะต้องใช้กระเป๋าแบบนี้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบทรงสูงดีเนาะเออก็เวลาอ่ะกรวยพวกเนี้ยก็คือเราสามารถหากล่องมาใส่ได้ แล้วก็เออเอาพวกไอซ์แพ็คอะค่ะ เจลเก็บความเย็นอะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ เออเอาขวดนมไปใส่ด้วยใส่ลงไปด้วยนะคะ เนี่ย ข้างในก็จะเป็นอุปกรณ์ประมาณนี้เป็นแบบนี้
อ่าเนี่ยลองดู
นะคะ เอออันนี้นี้จะมีถุง
อ่า
อืมนั่นแหละอยู่ด้วย
โอเค
ก็คือเก็บความเย็นได้นะคะ เออสรุปว่าชอบไหมชอบนะ เออตัว ตัวเอ่อเครื่องปั๊มนมเนี่ยค่ะ Brusta Miracle Go เนี่ยค่ะ ก็คือเพราะว่าเป็นคนที่ชอบเครื่องปั๊มนมที่แบบเล็กอยู่แล้ว แล้วก็คุณสมบัติการดูดของมันอ่ะ
เงียบ
ใช่ ก็คือคุณสมบัติก็คือดีที่ดูดนุ่ม ดูดได้ลึก แล้วก็เงียบ อันนี้คือสำคัญเลย เพราะว่าเวลาที่เราไปทำงานเราก็ไม่อยากรบกวนเพื่อนร่วมงานเนาะ สามารถที่แบบนั่งปั๊มนมที่โต๊ะทำงานของตัวเองได้นะคะ โอเค ถ้าเกิดสมมุติว่าใครสนใจเครื่องปั๊มนมเอ่อ Brusta Miracle Go นะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่มี ไลน์ แอด at Brusta Miracle นะคะ หรือว่า ไอ จี นะคะ Brusta แล้วก็ขีดล่าง shop นะคะ มี Facebook ด้วย Brusta Miracle นะคะ ไปติดตามกันได้เลย หรือว่าถ้าเกิดสมมติใครอยากลองใช้หรือว่ามีคำถามใดๆ เพราะว่า Brusta เนี่ยมีเครื่องปั๊มนมหลายรุ่นมากเลยนะคะ ซึ่งแบบก็อาจจะแตกต่างกันตามความต้องการของแม่ๆเนาะใช่ไหมโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็รีวิวเท่านี้แล้วเดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรที่เราจะมารีวิวบ้าง อย่าลืมกดติดตามกันไว้ กด subscribe subscribe กันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
Brusta. Believe in miracles.